อาจารย์ครับธนาคารเขาชวนให้แม่ผมซื้อหุ้นกู้อะครับมันคืออะไรเหรอครับพอดีผมกลัวแม่ผมโดนหลอกอะครับ
อ๋อหุ้นกู้มันก็คือตราสารหนี้อย่างหนึ่งนะคะที่บริษัทเอกชนเนี่ยเขาจะออกมาขายเพื่อระดมเงินไปใช้ในการขยายกิจการหรือเอาไปบริหารจัดการต่างๆซึ่งเขาก็จะกำหนดระยะเวลาให้ถือไว้แค่ระดับหนึ่งนะคะเช่น3ปี5ปีค่ะ
แล้วคนซื้อจะได้อะไรเหรอครับ
อ๋อคนซื้อก็จะได้ดอกเบี้ยตอบแทนค่ะซึ่งส่วนใหญ่อะก็จะให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าที่เราไปฝากเงินกับธนาคารนะคะอีกอย่างนะเวลาเราครบกำหนดเนี่ยก็ได้เงินต้นคืนด้วยค่ะ
ก็เหมือนให้บริษัทกู้เงินใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ การที่เราไปซื้อหุ้นกู้เนี่ยก็เหมือนเราไปเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทนั้นนะคะ ซึ่งบริษัทเขาก็จะจ่ายดอกเบี้ยให้เราตามที่เขากำหนดไว้
แล้วเราจะได้เงินคืนจากเขาไหมครับ
แหมก็ได้เงินคืนแล้วค่ะแต่ว่าทุกการลงทุนอะเนาะมันก็มีความเสี่ยงค่ะอย่างถ้าเราจะซื้อหุ้นกู้เนี่ยเราก็ควรศึกษาข้อมูลของบริษัทนั้นให้ดีก่อนว่าเขาทำธุรกิจอะไรเอาเงินของเราไปใช้อะไรมีกำไรไหมมีหนี้สินอย่างอื่นเยอะไหมอีกอย่างนะก็ควรจะศึกษาข้อมูลอื่นๆของบริษัทจากช่องทางต่างๆด้วยนะคะ
ขอบคุณอาจารย์นะครับเดี๋ยวผมจะไปบอกแม่ผมว่าให้ศึกษาให้ดีก่อนซื้อนะครับ
แหมเป็นลูกที่ดีเลยนะคะเนี่ย